ดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะสอนวาดรูปอันนี้นะคะนี่สองอันนี้เลยค่ะ เริ่มแรกให้เรานะคะ ไม่ต้องขึ้นโครงสร้างหรอกค่ะ เพราะว่าเสียเวลามาก
มากเลย
นี่
เสียเวลามากเลยเหรอพี่
เราก็ นี่เราก็ ชึบ จะไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ ผิดเลย เอ้ยลบก่อน
กดเลยค่ะ
ลบก่อนนะคะ ลบยากชิบหายโอ้ยเอากล้องเดี๋ยวก่อน ได้แล้วค่ะ เดี๋ยว เราก็จะ
เราเองก็พี่พูดว่าสวัสดีค่ะเอาน้องมาดูให้พี่ปลาดูเบค่ะ
อันนี้ เป็นกากบาทนะคะ ตรงนี้เป็นกลางหัวนะคะ แล้วเราก็จะวาด มานะคะ อันนี้ เส้น เราก็จะ จุ๊บ วาดตามใจชอบเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะ ออกมาเส้นผมข้างเลยค่ะ อันนี้ทรงผมผู้ชายนะคะ โอ๊ย แปลกๆนะ ลบก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ หากล้องก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
ไป
ได้
ได้มาก โยกโยกโยก
ก็ยังไม่คล่องนะคะแต่
ไป ไล่มา
จึ๊บจึ๊บ แค่นี้ก็ได้นะคะ ต่อไปก็
กูเด้อ กูหา คนไหวแล้ว
โอ้ยป๊าป๊าอย่าเสียงดังถ่ายคลิปอยู่ โอ้ย ผิดอีกแล้วโอ้ย มาแล้ว มาแล้วนะคะคือน้องกวนคือ
พี่ไหนคิด ว่ารูปนะ
โอ้ยอีกแล้วโอ้ย เห็นไหมมันไม่สวยเลย นี่ได้แล้วนะคะ ใบหน้าเดี๋ยวไปวาดเอาเองนะคะต่อไป อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มันก็จะวาดยากหน่อยนะคะ เริ่มแรกให้วาดแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่
จะตายหรือเปล่า บางทีก็ได้
ถ้าสอนไม่ดีเดี๋ยวก็มาสอนใหม่นะคะคอมเมนต์บอกด้วยนะ แบบนี้ก็ได้นะ โอ้ยสัตว์เอ้ย เราก็ต้องวาดหัวก่อนนะคะลืมค่ะลืม ขออภัยด้วยนะคะ
วันนั้น
โอ้ยผมบัง โอ้ย เอา
ให้เธอมา
ปิวไปมาทำไมอีก
ตก
ปิวมาหน้านี้อีก
ตึง ลง
นี่นะคะ
ไปดู คือ มือเห็น
เดี๋ยวดูก่อนนะคะ
ดูก็ตื้อมือไปรักแก่กัน
เราก็จะ
มา
วาดเส้นแบบนี้ก่อนนะคะโอ้ยกระดาษปลิวบ่อยมากเลยค่ะขออภัยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็
สวัสดีค่ะนี่เอาน้องค่ะแล้วก็กูดะ วันนี้เราก็ต้อง
โอ๊ยลืมไปไม่ต้องวาดอันนี้
เรา
โอเค ได้แค่นี้แหละ ต่อไปก็มาวาดจมูกนะคะ สอนไม่ดีขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวมองไม่ออก
แม่มันถูก
โอเคลบออกไป ปุ๊บปุ๊บแบบนี้เลยนะคะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาขอโทษนะคะเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะสอนดีๆกว่านี้นะคะบ๊ายบาย